สรุปนะครับประเด็นสำคัญประจำวันที่ 4 เดือนมีนาคมนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์กันก่อนเลยครับเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นปิดตัวเข้าสู่แดนลบไป 1.48% S&P 500 ปิดลบ 1.76% แล้วก็ NASDAQ ปิดลบมากที่สุด 2.64% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดร่วงลงกว่า 600 จุดในวันจันทร์ที่ผ่านมาขณะที่ดัชนี S&P 500 ดิ่งลงเป็นเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐยืนยันว่ามาตรการเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากแคนาดาและเม็กซิโกนั้นจะมีผลบังคับใช้ในวันนี้เลยครับที่ 25% นอกจากนี้ตลาดนั้นยังถูกกดดันจากข้อมูลที่บ่งชี้ถึงความอ่อนแอของภาคการผลิตของสหรัฐครับทุกท่าน เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหรือว่าเช้าตรู่ของบ้านเราครับทุกท่านครับประธานาธิบดีทรัมป์นั้นได้ออกแถลงการยืนยันว่าทำเนียบขาวนะครับจะดำเนินการเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากแคนาดาและเม็กซิโกในอัตราที่ 25% นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยระบุว่าทั้งสองประเทศนั้นไม่มีช่องทางที่จะสามารถหลีกเลี่ยงมาตรการภาษีได้อีกนอกจากนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันว่าสหรัฐนั้นจะเริ่มใช้มาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า reciprocal tariffs กับทุกประเทศที่เก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนนี้เป็นต้นไปครับ ถ้อยแถลงดังกล่าวนั้นนะครับผมถือว่าเป็นการดับความหวังที่ว่าสหรัฐนั้นอาจจะเลื่อนการบังคับใช้มาตรการภาษีกับแคนาดาและเม็กซิโกออกไปอีกหรืออาจจะเป็นการเรียกเก็บภาษีในอัตราที่ต่ำกว่า 25% หลังจากที่โฮเวิร์ด ลุตนิกรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Fox News เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าอัตราภาษีนำเข้านั้นที่จะเรียกเก็บจากแคนาดาและเม็กซิโกยังคงไม่แน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็แน่นอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วที่แน่นอนอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือหลังจากที่อเมริกาได้มีการออกมาประกาศแบบนั้นก็ตามมาด้วยข่าวนี้ทันทีครับก็คือนายกแคนาดาสั่งเก็บภาษีตอบโต้สินค้าสหรัฐ 25% เริ่มตั้งแต่วันนี้เช่นเดียวกันครับ จัสติน ทรูโดนะครับนายกรัฐมนตรีแคนาดาได้กล่าวไว้ในวันจันทร์ว่าแคนาดานั้นจะเรียกเก็บภาษีศุลกากร 25% กับสินค้าของสหรัฐมูลค่า 1.55 แสนล้านดอลลาร์แคนาดาตั้งแต่วันอังคารที่ 4 มีนาคมหากว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดำเนินมาตรการเก็บภาษีสินค้ากับแคนาดาตามแผนครับ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับว่าทรูโดนั้นระบุในแถลงการว่าแคนาดาจะเก็บภาษีที่ 25% ซึ่งมูลค่าก็ใกล้เคียงกับฝั่งของสหรัฐนะครับนักทุนครับแล้วก็ในส่วนของตัวการเก็บภาษีสินค้าที่เหลือมูลค่าอีก 1.2 แสนล้านดอลลาร์แคนาดานั้นจะมีผลบังคับใช้ภายใน 21 วัน ก็ต้องเรียกได้เลยนะครับว่า tit for tat ทีใครทีมันนะครับคุณขึ้นภาษีสินค้าเราได้เราก็ขึ้นภาษีสินค้าคุณได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าถามว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบตัวผมเองนั้นกลับมองว่าแคนาดากับเม็กซิโกนี่จะเสียเปรียบค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะถือว่าอเมริกานั้นเป็นลูกค้ารายใหญ่ของทางแคนาดาและก็เม็กซิโกครับต่อมาครับนักทุนครับเรามาดูข่าวนอกตารางกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อคืนนอกจากจะมีประเด็นเรื่องของภาษีแล้วลุงทรัมป์ก็บอกว่าเดี๋ยว ผมจะประกาศข่าวใหญ่ชนิดที่ว่าใหญ่มากๆจนทำให้ทุกคนตกใจตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะข่าวอะไรเรื่องภาษีหรือเปล่าอ่ะภาษีก็พอทราบแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้ก็มีเรื่องของการประกาศลงทุนทรัมป์เผยนะครับ TSMC เตรียมทุ่มเงินลงทุน1แสนล้านดอลลาร์ในสหรัฐครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐเปิดเผยเมื่อวันจันทร์นะครับว่าบริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing จำกัดหรือว่า TSMC เตรียมลงทุน1แสนล้านดอลลาร์ในสหรัฐเพื่อเสริมกำลังการผลิตชิปโดยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับยกย่องแผนดังกล่าวว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำหรับการลงทุนครั้งใหม่นี้ TSMC ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปตามสัญญารายใหญ่ที่สุดของโลกระบุว่าจะทุ่มเงินลงทุนทั้งสิ้น 1.65 แสนล้านดอลลาร์ในการก่อสร้างโรงงานผลิต 3 แห่ง ศูนย์บรรจุภัณฑ์ขั้นสูง 2 แห่ง และก็ศูนย์วิจัย 1 แห่งในรัฐแอริโซนา การประกาศดังกล่าวนั้นมีขึ้นในขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์นั้นยังคงใช้มาตรการกดดันทางภาษีต่อคู่ค้ารายสำคัญของสหรัฐพร้อมทั้งเรียกร้องให้ผู้ผลิตต่างชาติสร้างโรงงานภายในประเทศครับทุกท่าน นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับซึ่งจริงๆเมื่อคืนนี้ข่าวตัวนี้มาก่อนนะผมก็นึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นข่าวดีหนุนนำให้กับดัชนี NASDAQ หรือเปล่าเพราะว่าผมเองก็ buy NASDAQ อยู่เหมือนกันนะครับที่ไหนได้มาเจอเรื่องภาษีตบท้ายดัชนีร่วงโอ้โหยาวเลยนะจุดครับชนิดที่ว่าทำโลใหม่นะไม่ว่าจะเป็น US 30 US 500 รวมไปถึง NASDAQ อย่าง US 100 ด้วยก็แน่นอนแหละครับว่าใครที่เทรดดัชนีพวกนี้อยู่ก็อาจจะมีความลำบากใจหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้ถ้าเราคุยกันตามเทคนิคก็ต้องเรียกว่ามันอยู่ในช่วงการปรับฐานแต่ถ้าคุยกันตามภาษาข่าวสารก็ต้องบอกเลยว่ามันมีข่าวเรื่องภาษีแล้วข่าวเรื่องภาษีตัวนี้นะครับนอกจากจะกระทบกับตลาดหุ้นแล้วยังกระทบกับตัวของราคาน้ำมันดิบด้วยเมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันดิบเองนั้นก็ขยับปรับตัวทำโลใหม่นะฮะแต่ผมบอกกับคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าราคาน้ำมันดิบที่ปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปเจอปัจจัยกดดันจาก2เรื่องราวเรื่องราวแรกก็คือ ภาษีการค้ากดดันประเทศจีนจีนเนี่ยเป็นผู้บริโภคน้ำมันนะครับนักทุนอันดับที่1ของโลกนี้เลยนะครับส่วนอเมริกานั้นเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันเบอร์1ทีนี้มาดูกันว่ามันเป็นข่าวอะไรครับมีข่าวเสริมขึ้นมาครับที่เป็นลบกับราคาน้ำมันเขาบอกว่า กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน OPEC และก็ชาติพันธมิตรหรือว่า OPEC Plus ได้ประกาศในวันจันทร์เมื่อวานนี้ว่า OPEC Plus นั้นจะเดินหน้าปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนตามแผนการเดิมที่วางเอาไว้เลยครับ แถลงการบนเว็บไซต์ของกลุ่ม OPEC และก็8ประเทศของ OPEC Plus ซึ่งก็ได้แก่ซาอุดิอาระเบีย รัสเซีย อิรัก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ คูเวต คาซัคสถาน แอลจีเรีย และก็โอมาน ระบุว่าทางกลุ่มนั้นได้ตกลงที่จะดำเนินการปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันโดยสมัครใจจำนวน 2.2 ล้านบาร์เรลต่อวัน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไป โดยการตัดสินใจดังกล่าวนั้นพิจารณาจากมุมมองที่ว่าปัจจัยพื้นฐานของตลาดมีความแข็งแกร่ง และแนวโน้มตลาดนั้นยังคงเป็นบวกครับ อย่างไรก็ตามนะครับนักลงทุนครับข่าวของ OPEC Plus นั้นได้ส่งผลลบต่อน้ำมันนะครับสัญญาน้ำมัน WTI ตลาดนิวยอร์กปรับตัวร่วงลงทันทีครับ 2% ในวันจันทร์ ก็ต้องจับดูกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่านอกเหนือจากตลาดหุ้นที่อยู่ในเทรนขาลงระยะสั้นแล้วผมเชื่อว่าคนที่เทรดน้ำมันหน้า buy เองก็คงจะลำบากไม่แพ้กันนะครับส่วนตัวผมเองก็ยังมีอยู่นะไม้ buy น้ำมันดิบซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่ายังติดลบอยู่กำลังเล็งๆนะฮะดูหนทางแนวโน้มในอนาคตก่อนว่าจะมีโอกาสไหมที่จีนกับอเมริกาจะเริ่มเจรจาหรือมีแนวโน้มในการพูดคุยหลีกเลี่ยงลดหย่อนในส่วนของตัวภาษีที่ 20% ตรงนี้ได้บ้างไหมถ้ามีมันหนุนน้ำมันขึ้นได้แต่ถ้าไม่มีแย่เลยแต่ถามว่าแล้วเราจะรู้แนวโน้มยังไงคุณว่าน้ำมันจะขึ้นหรือเปล่าถ้าตามเทคนิคเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนึงครับแต่ว่าถ้าเป็นไปตามปัจจัยพื้นฐานจำเมื่อวานนี้ได้ไหมครับนักลงทุนครับเมื่อวานนี้เราได้มีการพูดคุยกันว่าประเทศจีนนั้นเดี๋ยวเขากำลังจะมีการประชุมใหญ่ประจำปีซึ่งเดี๋ยวจะมีการประกาศแผนกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันว่าตลาดนั้นจะมีการขานรับกับข่าวดังกล่าวมากน้อยเพียงใด ถ้าสมมุติว่า แผนกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศจีนชุดใหญ่ประจำปีประกาศออกมาแล้วแต่กลับทำให้ราคาน้ำมันนั้นขึ้นไม่ได้เลย ผมคิดว่ามันถึงคราวแล้วล่ะคนที่ติดบายน้ำมันดิบนะฮะอาจจะต้องพิจารณาแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วนบ้างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูจริงๆนะครับ เอาละครับนักลงทุนครับแล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายกันอีกสักข่าวนึงครับก็คือข่าวเรื่องราวของทองคำนะครับเมื่อคืนนี้ปิดพุ่งนะฮะจนเช้าวันนี้ก็ยังขึ้นอยู่ประมาณ 52.6 เหรียญครับรับแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยและก็ดอลอ่อนค่าหนุนตลาดหลักๆแล้วนะครับนักลงทุนก็เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของภาษีการค้านั่นแหละครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลยหลักๆจับตาดูนะครับนักลงทุนครับราคาขยับมาเกือบจะยืน 1,890 แล้วนะฮะถ้าขึ้นอีกนิดนึงก็จะเกินครึ่งทางและเมื่อขึ้นเกินครึ่งทางปุ๊บโอกาสที่ทองจะทำไฮสูงสุดเป็นประวัติการณ์นั้นเรียกได้เลยว่ามันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับนี่คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดถ้าคุณผู้ชมเข้าใจตรงกันนะครับในประเด็นเรื่องราวของข่าวสารผมรบกวนขอเลข1คนละ1ตัวครับและรบกวนนักทุนนะครับพอดีวันนี้ผมมาไม่ตรงเวลาอีกแล้วแหมช่วงนี้ได้ติดธุระบ่อยจังเลยแต่จะเลื่อนนักทุนไม่ไลฟ์มันก็ไม่ได้เหมือนกันดังนั้นก็เลยต้องขอไลฟ์ไว้นิดนึงคนก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอยู่กับเราประมาณ300ท่านฝากคุณผู้ชมนะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงเลยครับนักทุนครับโอเค